พี่คิด พี่ ยอม ยอม เราไปเลยไหม เพราะว่าเขาดูหน้า พี่แต่อะ
ไม่รู้อ่ะก็คือตอนแรกก็อยู่ข้างกัน
หายไปไหนวะ เออ
แต่ไหนวะ
เดินเบียดไปไหนแล้ว
ในส่วนของแว่นนะครับมาติดต่อรับได้กับเจ้าหน้าที่นะครับใครลืมแว่นไว้นะครับใครลืมแว่นไว้นะครับ ตอนนี้บริเวณหน้าร้านเราสามารถยังซื้อทานอาหารได้นะครับ ในส่วนของการยืนรอนะครับ ขบวนเราจะเริ่มเปิดงานตอนช่วงประมาณ 6:30 นโดยประมาณนะครับ 6:30 นโดยประมาณนะครับ ตอนนี้นะครับยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลสุดเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับในงานวันนี้นะครับ Oishi Birthday 25 ปีมีแต่ให้นะครับหนึ่งรางวัลสุดท้ายในค่ำคืนนี้เดี๋ยวทางผู้บริหารของเราจะเป็นคนจับรางวัลนี้นะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือพี่นะครับ เหลืออีกหนึ่งกล่องนะครับ เหลืออีกหนึ่งรางวัลสุดท้ายนะครับเป็นตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพญี่ปุ่นครับ วันนี้ใครยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้แบบโอ้โห ซื้อของในงานรีบเลยนะครับโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงเย็นนี้
น่าจะเหงื่อนะ
แล้วพี่แต่ไปไหนวะ
นี้แล้วนะครับอีกหนึ่งรางวัลนะครับ บอกได้เลยว่ายังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะ นะครับยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเรียกว่าคู่แข่งน้อยมาก รีบเลยนะครับ โอเคอันนี้เป็นของใครครับผม กระเป๋าและร่มอันนี้นะครับของท่านไหนครับ มีไหมครับ ของใครครับพี่ ของใครครับผมของใครครับอันนี้ครับ